สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนในวันนี้ของเรานะคะ เราก็จะยังเรียนนะคะอยู่ในส่วนของบทที่สามอยู่นะคะ แต่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเจาะลึกลงไปนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไวยากรณ์ภาษาจีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ บทสนทนา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดู อ่าไวยากรณ์ภาษาจีนที่อยู่ในบทสนทนากันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ สำหรับไวยากรณ์ภาษาจีนนะคะ ลูกที่อยู่ในส่วนของบทสนทนานะคะ เหล่าซื้อก็จะแยกออกมาให้นะคะ ลูกเป็นทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะ ซึ่ง ทั้งหกตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามแล้วก็คำตอบของแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามข้อด้วยกัน อ่ะ เราไปดูในส่วนแรกเลยนะคะลูก ส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นไวยากรณ์นะคะ ในส่วนของการถามนะคะ เกี่ยวกับว่าการที่จะไปสถานที่เนี้ย ต้องนั่งรถสายไหนไป หรือนั่งรถเบอร์อะไรไปนะคะ ซึ่งในรูปประโยคของคำถามนะคะ ก็จะถามเป็น อ่า ก็จะถามเป็น ในส่วนของสถานที่นะคะลูก ที่เราต้องการจะไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าจั่ว ที่แปลว่านั่งหรือโดยสารนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า จี ลู่เชอนะคะ ที่แปลว่า สายอะไรหรือสายไหน รถสายอะไรหรือรถสายไหนนะคะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าคำว่า อ่า จั่วจีลู่เชอเนี่ย ห้ามเด็กๆย้ายไปไหนนะคะ ก็คือให้วางไว้ตำแหน่งนี้ไว้ตลอดนะคะ ซึ่งคำว่าจั่วจีลู่เชอเนี่ย มันก็จะแปลว่าโดยสารรถสายไหน หรือนั่งรถสายไหนไป ไปในที่ไหนคะ ไปในสถานที่ที่เราต้องการถามที่อยู่ตรง หน้าประโยคหรือ หรือที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้หนูสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อาจจะเป็น โรงเรียน คือเสวยเซี่ยวนะคะ หรืออาจจะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ที่ว่า เอ่อ หัวเฉียวจ้าน นะคะ หรือเป็นสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถเปลี่ยนได้ โดยเวลา ใช้ประโยคคำถามคำนี้ที่ถามว่าสถานที่แห่งนี้นั่งรถสายไหนหรือเบอร์อะไรไปนะคะ ก็ให้หนูใช้รูปแบบประโยคตามที่เราซื้อได้บอกไปเมื่อสักครู่ ก็คือ สถานที่ตามด้วยคำว่าจั่วจีลู่เชอที่แปลว่า นั่ง หรือโดยสาร รถ สายอะไรหรือเบอร์อะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราซื้อจะถามประมาณว่า อ่า โรงเรียนเนี่ยนั่งรถสายอะไรนะคะ จะไปโรงเรียนเนี่ยจะนั่งรถสายอะไรนะคะ ซึ่งในรูปประโยคก็คือสถานที่ต้องอยู่ที่หนึ่งถูกไหมคะ สถานที่เราซื้อถามถึงโรงเรียน โรงเรียนก็คือเสเซียวนะคะลูก อ่ะเสเซียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่านั่งก็คือคำว่าจั่วนะคะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าจีลู่เชอนะคะ ก็คือโรงเรียนเนี่ยต้องนั่งรถสายอะไรไปนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเมื่อมีคนถามก็ต้องมีคนตอบนะคะ สำหรับคำตอบเนี่ย ก็จะตอบเป็นจั่วนะคะ ที่แปลว่านั่งนะคะ และไอ้ตัวจุดๆๆนี้ก็คือหมายเลขของรถนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าลู่เชอนะคะ ที่แปลว่าสาย ยกตัวอย่างเช่น เขาถามว่าไปโรงเรียนเนี่ยนั่งรถสายอะไรไป สมมติว่าไปโรงเรียนนั่งรถสายหนึ่งไปนะคะ ก็จะบอกเป็นจั่วนะคะ ตามด้วยหมายเลขคำว่าหนึ่งภาษาจีนคือ e และก็ตามด้วยคำว่าลู่เชอนะคะ ที่แปลว่าสาย ก็จะเป็นนั่งรถสายหนึ่งไปนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนที่สองนะคะ คำถาม ก็จะถามเกี่ยวกับจ้ายหนานะคะ จ้ายหนาตัวนี้นะคะ จะแปลว่าที่ไหนนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามเกี่ยวกับที่ไหนมันต้องเกี่ยวถามเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวจุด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 ตัวแรกเนี่ย ก็จะถามเกี่ยวกับสถานที่เหมือนกันนะคะ อาจจะถามว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่ไหน หรือ อ่า ป้ายรถเมล์เนี่ยอยู่ที่ไหน อะไรประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราซื้อถามว่าป้ายรถเมล์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ <coughs> อ่ะ เราซื้อถามว่า อ่ะ เอาเป็นคำง่ายๆแล้วกัน เราซื้อถามว่า ป้ายเบอร์หนึ่งเนี่ย ป้าย ป้ายรถเบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ไหน จะตอบว่ายังไงนะคะ สถานที่ก็คือเราถามถึงป้ายรถเบอร์หนึ่ง ถูกไหมคะ หรือป้ายรถสายหนึ่ง คำว่าสายหนึ่งก็คือ อีลู่ ถูกไหมคะ อ่ะ และคำว่าป้าย หรือคำว่าสถานีให้หนูเติมคำว่าจ้านลงไปนะคะ อ่ะ อี อีลู่เชอจ้านนะคะลูก ตามด้วยคำว่า จ้ายหน่านะคะ ที่แปลว่า อยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับว่าสถานที่เนี่ยอยู่ที่ไหน หรือจะถามเป็นโรงเรียน อ่ะ เสเซี่ยว จ้ายหน่านะคะ โรงเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ เวลาตอบให้ตอบเป็นแบบไหน ให้ตอบเป็นแบบนี้นะคะลูก ให้ตอบเป็นสถานที่ <coughs> ให้ตอบเป็นสถานที่นะคะ จุดๆๆ สถานที่แรกเนี่ยก็คือสถานที่ที่ถามนะคะ เมื่อกี้ถามถึงอีลู่ อีลู่เชอจ้าน หนูก็ต้องเป็นอีลู่เชอจ้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าจ้ายที่แปลว่าอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่มันอยู่จริงๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มันอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ คำว่าหน้าโรงเรียนตอบว่าไง เขียนว่าไง โรงเรียนนะคะ ภาษาจีนคือเสวยเที่ยวถูกไหมคะ หน้าโรงเรียนคือเหมินโขนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าโรงเรียนก็เลยเป็นเสวยเซี่ยวเหมินโขนะคะ เวลาถามเขาถามว่าอีลู่เชอจ้านจ้ายหน่านะคะ ก็คือป้ายรถเมล์สายหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะคะ หรือป้ายรถสายหนึ่งอยู่ที่ไหน เวลาตอบหนูก็ตอบเป็นอีลู่เชอจ้านจ้ายเสวยเซี่ยวเหมินโขอ่ะ ก็คือสถานีสายที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่หน้าโรงเรียนนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เราสื่อพยายามมองพูดให้หนูเห็นภาพนะคะ ถ้าหนูสงสัยหนูสามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะ <coughs> เสียงค่อนข้างแหบนะคะ เด็กๆ ต้องขอโทษด้วย <coughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำถามข้อที่สองนะคะ ต่อไปเราไปดูในข้อแจ็คพอตของเรา ข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสถานที่นะคะ บวกด้วยคำว่า去哪นะคะ นะ บวกด้วยคำว่า去哪นะคะ 去哪去แปลว่าไปนะคะลูก หน่าแปลว่าที่ไหน 去哪ก็คือไปไหนนะคะ อ๋อ <coughs> ขอโทษนะคะ อ่ะ อันนี้จะไม่เหมือนเพื่อน อันนี้จะไม่ใช่สถานที่นะคะเด็กๆ อันนี้จะเกี่ยวกับเป็นตัวประธาน หรือตัวบุคคลนั่นเองนะคะลูก ประธานหรือตัวบุคคลนะคะ ประธานหรือตัวบุคคลในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ตัวบุคคล ก็มีเธอ มีเขา มีเขา มีคุณ มีท่าน ใช่ไหมคะ อาจจะมีชื่อคนก็ได้ที่แนบมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า去哪นะคะ ที่แปลว่าไปที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อจะถามว่าคุณไปที่ไหนนะคะ คำว่าคุณในภาษาจีนคือคำว่านี่ ถูกไหมคะ ไปที่ไหนคือคำว่า去哪นะคะ อ่ะ ก็จะได้ประโยคนี้ออกมาก็คือคุณไปที่ไหนก็คือหนี去哪นะคะ พอเวลามีคนถามก็ต้องมีคนตอบ เวลาตอบตอบยังไง ตอบแบบนี้ค่ะ จุดจุดจุดตัวแรกนะคะ ก็คือประธานหรือบุคคลที่อิงมาจากประโยคคำถาม แต่ในกรณีนี้นะคะ ถ้าถามคำว่าหนีเนี่ย ที่แปลว่าคุณหมายถึงเขาถามเรา เวลาตอบเราก็ต้องตอบเป็นตัวเราเองก็คือวอที่แปลว่าฉันนะลูกนะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าชี่นะคะ ที่แปลว่าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเสเซียวนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไวยากรณ์นะ อันแรกก็จะถามตอบเกี่ยวกับเรื่องสถานที่นะคะ ว่าควรนั่งรถอะไรไป หรือนั่งรถสายอะไรไปนะคะ รูปแบบคำถามก็จะประกอบไปด้วยสถานที่ บวกด้วยคำว่าจั่ว แล้วก็บวกด้วยคำว่าจีลู่เชอ สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคำ คำตอบนะคะ เมื่อถามว่านั่งรถอะไรไป เวลาตอบก็ตอบเป็นจั่วนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขรถนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าสายก็คือลู่เชอ ต่อไปในส่วนที่สองก็จะเป็นคำถามนะคะ เกี่ยวกับว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนนะคะ รูปแบบประโยคคำถามก็จะประกอบด้วยสถานที่นะคะลูก แล้วก็ตามด้วยคำว่าใจนาที่แปลว่าที่ไหนนะคะ และเวลาคำตอบนะคะ ก็จะตอบเป็นสถานที่ที่เราถามไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าใจ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เขาอยู่จริงๆ หรือสถานที่ที่แห่งนั้นอยู่จริงๆ และสามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการถามเกี่ยวกับว่าบุคคลนี้ต้องการจะไปที่ไหน หรือคุณต้องการไปไหน เขาต้องการไปที่ไหนนะคะ ก็จะเป็นในรูปของประโยคคือประธานในตัวของบุคคลนะคะ บวกด้วยคำว่า去哪ที่แปลว่าไปที่ไหนนะคะ ส่วนคำตอบก็จะเป็นตอบในส่วนของประธานนะคะ ลูก หรือตัวบุคคลที่อิงมาจากคำถามนะคะ ตามด้วยคำว่า去ที่แปลว่าไป แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราต้องการไปนั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของบทสนทนาของเรานะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เราซื้อก็แบ่งออกมาให้เป็นสองพารากราฟ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว่าแต่ละพารากราฟเนี่ยอ่านว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนแรกนะคะ เขาบอกว่ายังไงไปดูกัน เขาบอกว่า 去火车站นะคะ坐几路车去火车站坐几路车คำว่า去ตัวนี้นะคะลูกในภาษาจีนก็จะแปลว่าไปนะคะ หัวเชอจ้านนะคะ ถ้าเราไปเปิดย้อนดูในคำศัพท์ของเรานะคะ ก็จะแปลว่าสถานีรถไฟนะคะ ขออนุญาตเขียนย่อนะคะ เดี๋ยวไม่พอ คำว่าจั่วเราซื้อบอกไปแล้วนะคะ ว่าแปลว่านั่ง หรือแปลว่าการโดยสารนะคะ จีลู่เชอคำนี้นะคะ ในไวยากรณ์เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะแปลว่าสายอะไรหรือรถสายไหนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น去火车站坐几路车นะคะ ก็จะแปลว่าถ้าต้องการที่จะไปสถานีรถไฟเนี่ยนะคะ ต้องนั่งรถสายอะไรหรือเบอร์อะไรหรือรถสายไหนนั่นเองนะคะ คนตอบเขาก็เลยตอบว่าจั่วฉืออู่ลู่กงก้งชี่เชอนะคะจั่วฉืออู่ลู่กงก้งชี่เชอนะคะจั่วในความหมายนี้เราซื้อบอกไปแล้วว่าแปลแปลว่าการโดยสารหรือแปลว่านั่งนะคะ ฉืออู่แปลว่าอะไรฉือแปลว่าสิบอู่แปลว่าห้าฉืออู่ก็คือสิบห้านะคะลู่ตัวนี้หมายถึงถนนหรือสายถูกไหมคะกงก้งชี่เชอคือรถเมล์หรือรถสาธารณะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจั่วฉืออู่ลู่กงก้งชี่เชอก็จะแปลว่านั่งรถเมล์สาธารณะเนี่ยหรือนั่งรถสาธารณะเบอร์สิบห้าหรือสายสิบห้านะคะ หรือรถเมล์เบอร์สิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่าฉืออู่ลู่เชอจ้าน在哪儿นะคะฉืออู่ลู่เชอจ้าน在哪儿ฉืออู่นะคะลูกฉือแปลว่าสิบอู่แปลว่าห้าฉืออู่ก็คือสิบห้าลู่เชอจ้านนะคะอ่าคำศัพท์ใหม่ลู่เชอจ้านแปลว่าอะไร อย่างที่เราซื้อบอกไปว่าลู่เชอเนี่ยแปลว่าอ่าแปลว่าสายถูกไหมคะจ้านก็จะแปลว่าสถานีลู่เชอจ้านก็จะหมายถึงป้ายป้ายสถานี หรือความหมายแล้วก็คือป้ายรถป้ายรถนะคะลูกป้ายรถเบอร์สิบห้านะคะ在哪儿แปลว่าอยู่ที่ไหนนะคะอ่าเขาบอกว่าฉืออู่ลู่เชอจ้านนะคะ在哪儿นะคะอ่ะสถานีหรือป้ายรถเมล์เบอร์สิบห้าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะเขาก็เลยตอบไปว่า在邮局门口นะคะ在邮局门口在แปลว่าอยู่หรืออาศัยนะคะ邮局คือไปรษณีย์ เหมินโขคือประตูทางออกนั่นเองค่ะ在邮局门口ก็เลยแปลว่าอยู่ทางออกของไปรษณีย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆเขาบอกว่า去火车站在几路车นะคะ ถ้าจะไปสถานีรถไฟเนี่ยต้องนั่งหรือโดยสารรถเมล์สายอะไรหรือรถสายอะไรนะคะจั่วฉืออู่ลู่กงกงชี่เชอนะคะ ก็นั่งรถเมล์นะคะ หรือรถสาธารณะเบอร์สิบห้านะคะ十五路车站在哪นะคะ แล้วป้ายรถเมล์เบอร์สิบห้านะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ在邮局门口นะคะ อ๋อ ก็จะอยู่ที่ประตูทางออกของไปรษณีย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part แรกนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ part ที่สองนะคะ ก็จะมีจุดสังเกตก็คือมีกระเป๋ารถเมล์นะคะ แล้วก็มีเด็กนักเรียนสองคน เขาพูดคุยกันว่ายังไงนะคะ เราไปดูกันเลย เขาบอกว่า你们去哪儿นะคะ你们去哪儿นะคะ คำว่า你们นะคะ ตัวนี้แปลว่าอะไร你แปลว่าคุณ们แปลว่าพวก你们ก็คือ พวกคุณนะคะลูก去哪儿ตัวนี้บอกไปแล้วนะคะ ในไวยากรณ์แปลว่าไปไหนนะคะอ่าอ๋อเราซื้ออันนี้ให้ผิดนะคะ ไปไหนอ่ะ你们去哪儿ก็คือพวกคุณไปไหน หรือพวกคุณต้องการที่จะไปที่ไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่า我们去火车站นะคะ我们去火车站คำว่า我们แปลว่าอะไร我แปลว่าฉัน们แปลว่าพวก我们ก็คือพวกฉันนะคะ去แปลว่าไป火车站คือสถานที่นะคะ ก็คือสถานีรถไฟนะคะอ่ะถ้าเด็กๆสังเกตนะคะลูก ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะอ่ะเด็กๆจะเห็นใช่ไหม เขาถามนี่ ประโยคคำถามถามนี่ ประโยคคำตอบตอบเป็นวอนะคะ เพราะว่าถามถึงคุณก็ต้องตอบเป็นฉันนะ ต่อไปเขาถามอีกว่า在哪儿下车นะคะ在哪儿下车คำว่า在哪儿เราเคยสอนไปแล้วว่าแปลว่าอยู่ที่ไหน ใช่ไหมคะอ่ะ下车ก็จะแปลว่าลงรถนะคะ在哪下车ก็จะแปลว่าลงรถอยู่ที่ไหน หรือต้องการที่จะลงรถที่ไหนนะคะคำตอบตอบว่า在火车站下车นะคะ在火车站下车在แปลว่าอยู่นะคะ火车站ก็คือสถานีรถไฟนะคะลูกเสียแปลว่าลงนะเชอแปลว่ารถนะ在火车站下车ก็คือลงรถที่สถานีรถไฟหรือลงที่ป้ายสถานีรถไฟนั่นแหละนะคะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบเขาบอกว่า你们去哪儿นะคะ พวกคุณต้องการที่จะไปที่ไหนนะคะ 我们去火车站นะคะ พวกฉันเนี่ยต้องการที่จะไปสถานีรถไฟนะคะ 在哪儿下车นะคะ แล้วจะไปลงรถที่ป้ายไหนหรือลงรถที่ไหนนะคะ 在火车站下车นะคะ ก็จะไปลงที่ป้ายรถเมล์ตรงสถานีรถไฟเลยนะคะ หรือไปลงที่สถานีรถไฟเลยโดยตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประโยคนะคะ สนทนาของเรา อันนี้ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยเด็กๆสามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเรียนไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำ การบ้านของเราง่ายมากนะคะ ก็คือให้เด็กๆอะค่ะ ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ซึ่งในประโยคคำถามเนี่ย มันก็จะอิงมาจากไวยากรณ์ที่เรียนไป แล้วก็อิงมาจากบทสนทนาด้วยนะคะ หน้าที่ของหนูก็คือดูภาพแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ว่าภาพนี้มันน่าจะตอบว่าอะไรสัมพันธ์กับอะไรนะคะ อ่ะ ขออนุญาตบอกอีกนิดนึงว่าในส่วนของตัวนี้นะคะ มันจะเป็นป้ายเบอร์สิบห้านะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเราซื้อได้ตลอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อก็จะอยู่กับเด็กๆตลอด ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครดูแล้วยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวรบกวนเด็กๆเปิดกลับไปดูอีกรอบนึง แต่ถ้าดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีก เดี๋ยวขอให้เด็กๆทักหาเราซื้อนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะ ประมาณนี้แหละค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออ่ายุติการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รบกวนเวลาเด็กๆแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราเจอกันอีกรอบหนึ่งในช่วงเวลาเดิมนะคะ ในส่วนของเรื่องบทเรียนนะคะ เนื้อหาก็จะค่อนข้างยาวไปอีกนะคะ ขอให้เด็กๆสู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงแค่นี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ